ไปดูในเรื่องของการปราบปรามทรัพย์สินทางปัญญากันบ้างนะครับ ศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบุกจับผู้ละเมิดเครื่องหมายทางการค้าได้ของกลางเสื้อผ้าหลายยี่ห้อครับ ศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาตำรวจภูธรภาคแปดภายใต้การนำของพลตำรวจตรีศักดิ์ศิราเผือกอ่ำรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดร่วมกับกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดตำรวจสภ.กระทู้และตัวแทนลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้านำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมหมายศาลจังหวัดภูเก็ตเลขที่ ห้าสิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าทำการตรวจอาคารห้องแถวภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตหลังมีการสืบสวนพบว่ามีการลักลอบนำเครื่องหมายการค้าหลากหลายยี่ห้อสกรีนลงบนเสื้อเพื่อส่งขายกับลูกค้าในราคาถูกครับ
โดยจุดแรกนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจค้นห้องที่ใช้เป็นพื้นที่ในการสกรีนเสื้อผ้า พบบล็อกสกรีนหลายแบรนด์ดัง ถัดไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยก็พบจุดที่เก็บรวบรวมเสื้อผ้า เป็นห้องแถวอยู่ติดกันจำนวนอีก สอง ห้องที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับก็พบเสื้อผ้าที่มีการสกรีนแล้ว พับเก็บเตรียมส่งให้ลูกค้าอยู่จำนวนหนึ่งอยู่ระหว่างการรอสกรีนก็มีนะครับ นอกจากนี้ยังพบคนงานที่กำลังทำงานอยู่อีก สาม คน เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะมีการเร่งดำเนินการปราบปรามผู้ละเมิดทางการค้าในพื้นที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องครับ